เรียนท่านที่เคารพและมิตรสหายทุกท่านครับ ผมพลตรีดร.อนุชาติ บุนนาค วันนี้เป็นวันเสาร์ที่ 22 พฤศจิกายน 2568 ครับ เมื่อ2วันนี้ได้นำเรียนไปแล้วว่า ทำชั่วได้ดีไม่มี โดยได้นำกรณีศึกษาไอ้กังฉินแห่งชาติ มาแยกแยะวิเคราะห์ให้ดูว่า จิตของมันนั้นเป็นจิตที่สะสมความชั่วมาเป็นเนืองนิด ทางพระเรียกว่าอาจินกรรม ดังนั้นมันจึงเสพคุ้นต่อความเลวร้าย และตกเป็นทาสของกิเลสทั้งสาม ก็คือ โลภะ โทสะ และโมหะ การที่มันฉ้อราษฎร์บังหลวง จนได้รับวิบากชั่วต่างๆมากมายติดต่อกันมาหลายสิบปีนั้น ก็เพราะว่าจิตมันชั่ว แต่มันไม่เข้าใจ เนื่องจากมันไม่มีศาสนาในจิตใจ คนที่นับถือพุทธศาสนาจะมีความเชื่อมั่นในศรัทธาสี่ และไม่เคยวอกแวก ก็คือเชื่อว่ากรรมทุกประเภท มีผลกระทบต่อเนื่องกันไป ข้อที่สอง เชื่อว่าวิบากนั้นเป็นผลจากการกระทำหรือกรรมของแต่ละคน นั้นไม่ว่าจะทำกรรมใด จะส่งผลเป็นวิบากเสมอ ไม่ว่าจะเป็นกรรมดี หรือกรรมชั่ว ต่างส่งผลให้เกิดวิบากทั้งสิ้น ในดวงจิตของปุถุชน ข้อที่สาม ชาวพุทธเชื่อว่าสัตว์ทั้งหลายต่างมีกรรมเป็นของตนเอง การที่ได้รับวิบากดี ก็เพราะว่าเป็นผลจากการสร้างกรรมดีของเขาในอดีต ซึ่งไม่ทราบว่าในภพใดชาติใด เนื่องจากว่าวัฏสงสารนี้ไม่มีจุดเริ่มต้น ไม่มีจุดสิ้นสุด ดังนั้นสัตว์ทุกภพทุกภูมิใน 31 ภูมิ เกิดแล้วดับเกิดแล้วดับมานับชาติไม่ถ้วน พวกเราก็เป็นสัตว์อยู่ในภูมิหนึ่งใน 31 ภูมิ ที่เรียกว่ามนุษยภูมิ ในอดีตเราก็เคยปฏิสนธิ เคยจุติ ปฏิสนธิใหม่ จุติใหม่ วนเวียนกันอย่างนี้นับไม่ถ้วน ดังนั้นเราจึงไม่ทราบว่าสิ่งที่เราได้รับในปัจจุบันที่เรียกวิบากนั้น เกิดมาจากการที่เราทำกรรมใดมา ดังนั้นแต่ละคนจึงไม่มีวันเท่าเทียมกันได้ เนื่องจากแต่ละคนสร้างกรรมมาแตกต่างกันไป สำหรับข้อสุดท้าย ชาวพุทธเชื่อว่า พระพุทธองค์ได้ทรงตรัสรู้สิ่งที่ประเสริฐที่สุดที่เรียกว่าสัจธรรม และตรัสรู้ได้ด้วยพระองค์เอง การดำเนินกิริยาอาการต่างๆของเราตามแนวทางที่พระพุทธองค์ทรงสั่งสอนไว้นั้น เป็นหนทางที่ถูกต้อง เรียกว่าสัมมาทิฏฐิ คือการเห็นถูก ชาวพุทธเชื่อในสี่ข้อนี้ที่เรียกว่าศรัทธาสี่ ไอ้กังฉินไม่เคยเชื่อ เพราะไอ้กังฉินไม่มีศาสนาในหัวใจ มันจึงไม่มีความหวาดกลัววิบากที่จะตามมา เพราะมันไม่รู้ว่าวิบากนั้นมีจริง เมื่อวานนี้ผมอ่านข่าว บอกไอ้กังฉินจะเริ่มศึกษาปฏิบัติธรรม โถ คนที่ไม่มีความรู้ก็คงจะอนุโมทนา ผมเกินขั้นนั้นไปแล้ว ผมรู้ดีว่ามันทำไม่ได้ การที่จะได้พบพุทธศาสนา ได้ศึกษาได้ศรัทธานั้นน่ะ เป็นเรื่องที่ยากแสนยาก เพราะว่าจะต้องเป็นผู้ที่มีบุญวาสนาสะสมมาเท่านั้น จึงจะได้มีโอกาสได้เจอและศึกษาพุทธศาสนา โดยเขาจะต้องมีความศรัทธาเสียก่อน คนส่วนใหญ่ในโลก 99.9999 ไม่มีบุญวาสนาบารมีสะสมมา จึงไม่มีโอกาสได้นับถือพุทธศาสนา อย่าว่าแต่คนทั่วไปเลย แม้ผู้ที่บวชเป็นภิกษุ บรรพชาอยู่ในพุทธศาสนา บางรายเป็นถึงเจ้าอาวาส บางรายมีสมณศักดิ์สูงส่ง เป็นชั้นเทพชั้นธรรมชั้นพรหมชั้นนู้นชั้นนี้ ก็ยังไม่ได้รู้จักพุทธศาสนา ถ้าใครสงสัย หันไปดูไอ้ธรรมชโยที่วัดจานบิน ไอ้เนี่ยจัดตั้งองค์การอาชญากรรมขึ้นมา โดยนำพุทธศาสนาบังหน้า หลอกลวงผู้ที่มีมิจฉาทิฏฐิ ปอกลอกเอาเงินทองจนหมดตัว เห็นไหมครับ ถ้าไอ้ธรรมชโยมันนับถือพุทธศาสนา มันจะตั้งตัวเป็นมิจฉาชีพอย่างนี้ได้หรือ นี่ก็แสดงชัดว่ามันไม่เคยนับถือ นอกจากนี้มีใครใกล้ๆเวลานี้แหละ ไม่ต้องนึกถึงมากมาย อลงกตไงติดคุกอยู่แล้ว อลงกตเนี่ยมันหลอกลวงผู้คนไป ว่าจะรับเงินบริจาคไปช่วยคนเป็นโรคเอดส์อย่างนู้นอย่างนี้ ซึ่งมันไม่ใช่กิจของสงฆ์ บางทีมันก็โฆษณาขายสบู่ตามดอกบัวหิมะของมัน ผมเคยเห็นโฆษณาใน Facebook ผมรู้ทันทีว่าไอ้นี่ไม่ใช่ผู้ที่นับถือพุทธศาสนา ภิกษุเนี่ยมาโฆษณาขายนู่นขายนี่ มาเรียบเลี่ยลงเลี่ยอะไรอะไรไม่ได้หรอกครับ เป็นสิ่งที่อาบัติทั้งสิ้น เพราะไม่ใช่สิกขาบทที่ เพศบรรพชิตจะต้องกระทำตรงกันข้ามสิ่งเหล่านี้จะต้องไม่กระทำแต่อลงกตมันเก็บเงินตลอดตอนนี้ก็มีข้อมูลปูดมาแล้วว่ามันมีเงินมากมายมหาศาลมีที่ดินเป็นพันๆโฉนด ซึ่งนั่นก็เกิดจากความโลภไงครับมันไม่นับถือพุทธแน่นอน ก่อนหน้านี้มีใครไอ้สมีแย้ม สมีแย้มก็เป็นพระดัง ก็นำเงินทองมาปรนเปรอสีกาซึ่งมันผสมพันธุ์กันมาโดยตลอดต่อเนื่องกันมา คนพวกนี้ไม่ใช่ นอกจากนั้นก็ยังไม่มาปูดแต่ก็เป็นผู้ที่ไม่น่านับถือเช่นเจ้าสิ่งคิดบ้างเจ้าคิดลึกบ้างพวกนี้ เห็นไหมครับมีมากมายครับ ท่านลองนึกดูเถอะ คนเหล่านี้เขาไม่นับถือพุทธศาสนาเขาจึงไม่สนใจสิกขาบทหรือข้อปฏิบัติที่ควบคุมเอาไว้ ดังนั้นผมจึงย้ำเตือนเลยว่า ผู้คนน้อยนิดครับที่ได้มีโอกาสพบพุทธศาสนา ผมเรียนอภิธรรมมา10 กว่าปีนี่ท่านทราบไหมครับว่าผมก็เจอ ผู้ที่ไม่สามารถจะเข้าถึงได้แม้จะเรียนไปถึงชั้นสูงขนาดไหนก็ตาม ผมขอเล่ากรณีหนึ่งซึ่งผมก็มองแล้วเป็นเรื่องขำมากแต่เป็นสิ่งที่ย้ำเตือนว่าผมคิดถูกแล้ว อย่าว่าแต่ใครเลยผู้ที่เรียนอภิธรรมเนี่ยก็ไม่ใช่ว่าจะละกิเลสหรอกครับ ครั้งหนึ่งเนี่ย ผมสนใจ ในสาขาวิชา วิสุทธิมรรค วิสุทธิมรรคชื่อก็บอกแล้วว่าเป็นแนวทางการปฏิบัติที่บริสุทธิ์ เพราะว่ามรรคเนี่ยเป็นหนทาง ที่นำไปสู่การหลุดพ้นวัฏสงสารได้ มีคัมภีร์วิสุทธิมรรค เล่มหนาหลายร้อยหน้าท่านใดสนใจหามาฟรี search ค้นหาใน Google ก็แล้วกันครับมีดาวน์โหลดได้มากมาย ผม อ่านหนังสือไม่ค่อยรู้เรื่องหรอกครับผมชอบเรียนกับครูตัวเป็นๆผมก็ไปสมัครเรียนกับเขาแต่ว่าเขาสอนกันมาหลายครั้งแล้ว ผมเข้าไประหว่างที่เขาผ่านการเรียนมา 2-3 ครั้งแล้ว เข้าไปในห้องปุ๊บผมก็เข้าไปเร็วผมก็ไปนั่งที่ที่หนึ่ง เสร็จแล้วก็ มีคุณผู้หญิงคนหนึ่งก็มานั่งข้างๆผมไปทีหลังเขาผมไม่มีตำราให้เวลาอาจารย์สอนเนี่ยผมก็ต้องหาจากในเน็ต ผมก็ใช้โทรศัพท์ของผมเนี่ย search หาเนื้อหาที่อาจารย์สอนแล้วดูตามไป คุณผู้หญิงข้างๆผมก็หาว่าผมเล่นโทรศัพท์ระหว่างเรียน เขาก็ไปฟ้องผู้บริหารหลักสูตร บอกว่าเนี่ยมานั่งแล้วเล่นโทรศัพท์ผมก็งง ผมไม่มีตำราเนี่ยผู้บริหารเขาก็มาถามผมนะว่าเล่นโทรศัพท์ยังไงคือเขาก็หูเบา เขาก็ไม่ได้ฟังอีล้าไข่ลมผมก็บอกผมไม่มีตำราผมก็ต้องค้นยังไงตำราเนี่ยผมหาจากในเน็ตผมก็ดูตามที่ครูสอนนี่แหละ เขาก็เฉยๆเขาก็ไม่ว่าอะไร ตอนหลังเนี่ยผมมารู้ว่า ไอ้ที่เขา ไม่พอใจอย่างยิ่งคือผมไม่นั่งที่ของเขา ตรงเนี้ยเขานั่งอยู่เป็นประจำผมไป ทีหลังที่ก็จริงแต่ผมเข้ามาก่อนเวลาผมก็เห็นที่ว่างๆผมก็นั่งเขาก็เลยไม่พอใจ ผมก็นึกขำขำ นี่แหละครับทางพระเขาเรียกว่ามานะ มานะคือการมีตัวตนของกูนี่ของกูนี่สมุดกูนี่ที่นั่งกูนี่เสื้อกูนี่รถยนต์กู นี่แหละครับ สิ่งที่เรียกว่านิวรณ์ที่มันเหนี่ยวรั้งไม่มีทางที่จะหลุดพ้นได้หรอก เขาก็นั่งเรียนไปเรื่อย ผมก็ขำๆดีเว้ยคือคนที่มาเรียนอภิธรรมและสามารถนำไปใช้เนี่ย เขาไม่ยึดติด จะนั่งตรงไหนตรงนี้ไม่ว่างเขาก็ไปนั่งที่นู่นที่นี่เพราะเราพร้อมที่จะสละแม้แต่ร่างเนี้ยมันก็ไม่ใช่ของเรา เดี๋ยวพอเราตายเนี่ย จิตเราไปปฏิสนธิใหม่ก็จริงแต่ร่างเนี่ยเขาก็เอาไปเผา แล้วเราไม่รู้สึกเจ็บปวดหรอก ไม่ใช่ว่าโอ้ถ้าตายนอกบ้านจะไปเชิญวิญญาณกลับบ้านเหมือนไอ้บ้าบอคอแตกทำกันพวกนั้นไม่ใช่ชาวพุทธไม่รู้เรื่อง ตายปุ๊บเกิดใหม่ปั๊บเลยไม่เคยไม่มีวนเวียนอะไรทั้งสิ้น เพียงแต่ไปเกิดเป็นสัตว์ประเภทใดในภูมิใดเท่านั้นเอง ส่วนคนที่ตายด้วยความทรมานเนี่ย เขาก็จะไปปฏิสนธิในภพภูมิที่ต่ำเป็นทุคติภูมิเช่นถูกฆ่าตายตายเพราะอุบัติเหตุไม่รู้เนื้อรู้ตัวตายด้วยความเจ็บปวดทรมาน ท่านก็คงจำได้เมื่อ 2-3 วันผมก็เตือนท่านแล้วว่าในสถานที่ที่มีการตายอย่างทรมานเช่นค่ายอัลชวิทซ์ค่ายเบอร์เคนนาว ที่ไอ้พวกนาซีมันฆ่าพวกยิวเนี่ยหรือแม้แต่ตูสเลงที่กรุงพนมเปญหรือคิลลิ่งฟิลด์ทุ่งสังหารที่ห่างจากกรุงพนมเปญไม่กี่สิบกิโลเนี่ย คนตายมหาศาลตายด้วยความเจ็บปวดด้วยความโกรธแค้นด้วยความทรมาน จิตของคนเหล่านั้นปฏิสนธิทันทีเมื่อตาย แล้วเขาไปเป็นอะไรมักจะไปเป็นอสุรกายเป็นเปรตเป็นสัตว์อยู่ในทุคติภูมิเพราะเขาตาย พร้อมกับจิตที่มีโทสะแรงกล้าเขาไม่มีวันไปสุคติภูมิได้ และเขาก็ผูกพันกับสิ่งที่เขา โกรธเคืองหรือว่าเจ็บปวดในสถานที่นั้นก็มักจะวนเวียนอยู่แถบนั้น เขาก็หากินอยู่แถบนั้น ดังนั้นถ้าเราเข้าไปเราก็ไปเจออยู่ท่ามกลางกับพวก เปรตอสุรกายทั้งหลายนั่นเองอ่ะซึ่งมันเป็นภูมิที่ต่ำไม่ควรจะไปเกี่ยวข้องตรงกันข้ามในสถานที่ปฏิบัติธรรมไม่ใช่เฉพาะแต่พุทธศาสนาหรอกครับศาสนาอื่นก็เช่นกัน มี เทพเทวาอารักษ์รักษาอยู่เสมอ ผมไปมาหลายแห่งนะครับโชคดีผมรับราชการเนี่ยไม่ขอโทษไม่มีโชคหมายถึงว่า ทางพุทธเราไม่เชื่อว่ามีความบังเอิญ ผมไปรับราชการ ผมเดินทางไป ต่างประเทศเนี่ยทั้งหมด 46 ประเทศ บางประเทศไปถึง 3 ครั้งก็มี ผมมีโอกาสไปเรียนที่อิสราเอล มีโอกาสไปที่นครวาติกัน มีโอกาสเข้าไปในโบสถ์ศักดิ์สิทธิ์ที่เฮลซิงกิ ทุกแห่งที่ไป แล้วก็ศาสนสถานของอินเดียเนี่ยผมไปถึง 3 ครั้ง มีความรู้สึกเหมือนกัน ไม่ว่าจะไปวาติกัน ไปเยรูซาเล็ม ไปสังเวชนียสถานอินเดีย ว่าที่นั่นน่ะ มีเทพเทวาชั้นสูงเนี่ย อารักขาอยู่ เพราะว่าอย่าลืมเทวดาเขาก็อยู่ในกามภูมิ แต่เป็นเทวดาสัมมาทิฏฐิ เทวดา มีอายุต่ำสุดเนี่ย9 ล้านปีมนุษย์ อันนี้ข้อมูลมาจากพระไตรปิฎก ดังนั้นเทวดาจำนวนมากเลยเนี่ย ได้มีโอกาสพบพระพุทธองค์ในขณะที่มีพระชนชีพอยู่จริงๆ และเทวดาที่มีสัมมาทิฏฐิเท่านั้นถึงจะเข้าถึงและก็ยอมรับนับถือ ปวารณาตนเป็นศิษย์ของพระพุทธองค์ เมื่อพระพุทธองค์เนี่ยปรินิพพานไปแล้ว เทวดาเหล่านั้นยังไม่หมดอายุขัย เขาก็อยู่มาจนถึงทุกวันนี้ เขาก็มีโอกาสสัมผัสก็มีความผูกพัน สิ่งใดพื้นที่ใดที่เป็นสังเวชนียสถานเนี่ยเขาก็จะวนเวียนอยู่แถบนั้น ก็เหมือนพวกเราเราชอบไปที่ไหนแล้วก็จะไปอยู่บ่อยๆ ก็เหมือนกันล่ะครับ เราจึงต้องเลือกที่ที่เป็นที่ไม่ดี ที่ที่ต่ำเช่นใน สถานที่อโคจรต่างๆที่มันมีอบายมุขไอ้พวกผับพวกบาร์พวกหลายเนี่ย พวกอสุรกายมันชอบไปอยู่มันมืดๆเย็นๆทึมๆคนชั้นต่ำๆไปอยู่พวกมิจฉาที่ดีทั้งนั้นไปกินเหล้ากันน่ะ นั้นที่ไม่ดี เราก็จะไปเจอไอ้พวกนั้นด้วยนอกจากเจอคนไม่ดีแล้วยังเจอสัมภเวสีที่ไม่ดีด้วย แต่ถ้าเราไปที่ที่ดีเราก็จะเจอเทวดาอารักษ์เจอสัมภเวสีที่ดีเราก็เป็นสัมภเวสีเหมือนกัน ดังนั้นเราก็ต้องเลือกไป สิ่งเหล่านี้เป็นการคัดสรรตามธรรมชาติดังนั้นคนจำนวนมากเกือบจะทั้งหมดเนี่ยจึงไม่มีวันได้รู้จักพุทธศาสนาเพราะว่าจิตของเขาเนี่ยส่วนใหญ่ก็ไม่สะสมมา ในเรื่องกรรมที่ดีมาก่อน เขาก็เสพคุ้นต่ออกุศลจิตเหมือนจิตของไอ้กังฉิน ที่ข่าวก็บอกว่าไอ้กังฉินจะมาศึกษาพระธงพระธรรมอะไรไม่มีวันเป็นไปได้หรอกครับเพราะว่ามันไม่เคยฝักใฝ่ มันจะโกหกอะไรก็พูดไปเถอะแต่เราสามารถจะอนุมานได้โดยอาศัยพื้นฐานตามหลักการวิเคราะห์ที่เรียกว่า deductive analysis ก็คือวิเคราะห์จากทฤษฎี มาเทียบเคียงกับปรากฏการณ์จริงที่เกิดขึ้นมาไอ้กังฉินไม่มีวันเพราะจิตมันเนี่ยเต็มไปด้วยโทสะ โลภะและโมหะ อย่าว่าแต่มันอยู่ในคุกมันจะเรียนไม่ได้เลย ก็อย่างผมบอกผู้ที่บรรพชาภิกษุแล้วเนี่ย ส่วนใหญ่ก็ไม่สามารถจะเรียนรู้ได้ ส่วนใหญ่บวชแล้วไม่เรียน โบราณก็มีคำว่าบวชเรียนเพราะอะไร เพราะว่าบวชเนี่ยก็คือการปฏิบัติเปลี่ยนสถานะก็จริง แต่ถ้าไม่เรียนไม่มีวันได้รู้เด็ดขาด ไม่ใช่ว่าเกิดมาเป็นชาวพุทธโดยอัตโนมัติไม่จริง ถ้าไม่ศรัทธานะยังไงก็ไม่ใช่ชาวพุทธหรอกครับ และ สิ่งที่จะทำให้เขาได้รับวิบากเนี่ยก็มีอยู่2ประการเท่านั้น ก็คือ กุศลจิตและอกุศลจิต ดูกรณีไอ้กังฉิน ไอ้กังฉินเนี่ยฉ้อราษฎร์บังหลวงขนาดหนักเลย สร้างแผนยอกย้อนแสนกลต่างๆนานาพร้อมกับเอาอีเอ๋ออีเอ๋งลูกหลานรานว่านเครือของมันที่คิดชั่วๆเนี่ยเอามาชักใยหมด วางแผนอย่างซับซ้อน วิบากชั่ว ก็เทียบเท่ากับการลักทรัพย์ เพราะอะไร เงินที่มันฉ้อราษฎร์บังหลวงไป มันเป็นเงินที่มีเจ้าของ เจ้าของคือใคร คือประชาชนคนไทยทั้งปวง โดย เงินนี้เขามอบให้รัฐบาล เป็นคนที่นำมาใช้ประโยชน์เพื่อให้เกิดความสุขในประเทศ ของประชาชนทั้งปวง เงินนี้เจ้าของคือประชาชน กรรมชั่ว จะแรงหรือเบา ขึ้นอยู่กับองค์ประกอบ3ประการด้วยกัน 1. มูลค่าของทรัพย์นั้น ไอ้กังฉินเนี่ยฉ้อราษฎร์บังหลวงมาเป็นแสนแสนล้าน มูลค่ามหาศาลมหึมา ข้อที่1หนัก ข้อที่2เจตนา ถ้าเจตนาอยากจะได้รับทรัพย์เขาเนี่ยอย่างแรงกล้า มีความต้องการเหลือเกินเนี่ย เจตนาแรงกล้า วิบากชั่วก็หนัก ข้อที่3การดำเนินความพยายาม เจตนาเนี่ยมันอยู่ในใจ แต่ข้อที่3นี่เป็นการกระทำเช่นว่าไปล็อบบี้เฮ้ยเอ็งช่วยข้าโกงนะเอ้ยเดี๋ยวข้าจะแบ่งเดี๋ยวข้าจะให้เป็นอธิบดีนะเดี๋ยวฮะข้าจะตั้งเองรัฐมนตรีนะเอ็งช่วยโกงอย่างนั้นอย่างนี้ไปบอกไอ้วัฒนาเมืองสุขให้โกงบ้านเอื้ออาทรไปบอกไอ้ภูมิสารสนให้โกงจำนำข้าวไปบอกไอ้บุญทรงให้ช่วยโกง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 ไอ้พวกเวรตรายนั่นก็โกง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  เหนื่อยนะครับทำแบบนี้ การกระทำหนักดังนั้นครบ3ประการหนักทั้งนั้น1มูลค่าสูง2เจตนาชั่วแรงกล้า3การดำเนินความพยายาม แรงกล้าเอาทรัพย์นั้นมาเป็นของมัน ดังนั้น วิบากชั่วแรงมากทีเดียว องค์ประกอบของการลักทรัพย์มีอยู่5ข้อด้วยกัน5ข้อท่านจำให้ดี 1. ทรัพย์นั้นมีเจ้าของ ท่านเดินไปตามถนน เห็นแบงค์พันตกอยู่ ท่านคิดว่าไอ้แบงค์พันเนี่ยมันผุดขึ้นมาเองหรือไง ไม่ใช่ แล้วมันมีเจ้าของไหมมันต้องมี ไม่มีมันจะมาอยู่ตรงนี้ได้ยังไง เห็นไหมครับ ข้อที่สอง ท่านรู้ว่าทรัพย์นั้นมีเจ้าของ รู้สิก็ไม่มีเจ้าของมันจะมาอยู่ได้ยังไงใช่ไหมรู้ ข้อที่สาม มีความต้องการจะเอาทรัพย์นั้นเป็นของตนเฮ้ยพันหนึ่งนะเว้ยอยากได้อะเยอะ สาม ผ่าน ข้อที่สี่ ดำเนินการเอาทรัพย์นั้นมาเป็นของตนคือมองซ้ายมองขวา หยิบปุ๊บ เข้ากระเป๋า ดำเนินการแล้ว ข้อที่ห้าทรัพย์นั้นมาเป็นของตนคือมาอยู่ในกระเป๋าเราแล้ว ครบ5ข้อ 1ทรัพย์นั้นมีเจ้าของ 2รู้ว่าทรัพย์นั้นมีเจ้าของ 3เจตนาอยากได้ทรัพย์นั้น 4ดำเนินความพยายามที่จะเอาทรัพย์นั้น 5ทรัพย์นั้นเปลี่ยนมาอยู่ในมือท่านใส่กระเป๋าไปแล้ว ครบ5ข้อลักทรัพย์ นี่ตัวอย่างแบงค์พันแต่ไอ้กังฉินเนี่ย โกงเงินแผ่นดินไปเป็นแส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 นล้าน หนักขนาดไหน นี่คือ การฉ้อราษฎร์บังหลวงคือการลักทรัพย์ไงครับผิดศีลข้อ2หนักรองจาก ปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปดังสมาธิยามิ ฆ่าสัตว์เนี่ยแรงที่สุด ข้อที่2แรง รองลงมา แต่ก็วิบากชั่วหนัก ฉะนั้น การลักทรัพย์เนี่ยจะต้องได้รับวิบากชั่วแน่นอน ไอ้กังฉินจะต้องได้รับวิบากชั่ว ทั้งหมด5ประเภทด้วยกัน ดังในภาพนี้ 1ต้องไปเกิดในนรกภูมิ เพราะจิตใจมันชั่ว ถ้าหาก ความชั่วหนักอย่างที่ผมนำเรียนไปแล้ว ครบ3ประการหนักๆทั้งนั้นไปนรก เบาลงมาหน่อยก็ไปอยู่ในภพเดรัจฉาน อาจจะเกิดเป็นเปรตเพราะมีความโลภมาก แต่ถ้าหากมันมีโอกาสมาเกิดเป็นมนุษย์ ก็จะเป็นมนุษย์ที่ยากจน ไร้ที่พึ่ง ไม่มีใครคบหา ไม่มีใครส่งเสริม หรือ เบาที่สุด ถ้าเป็นมนุษย์ก็จะเป็นมนุษย์ที่มีทรัพย์สมบัติพินาศเสียหายโดยกระทันหัน พวกเศรษฐีที่ร่ำรวยต่อมาเนี่ยถูกไฟไหม้ทรัพย์สินเสียหายถูกคดโกงหมดเนื้อหมดตัว มันเป็นผลจากข้อนี้ครับ เคยลักทรัพย์มาก่อน และยังไม่พอผิดศีลข้อ2แล้ว ยังผิดศีลข้อ4ด้วย คือการกล่าวเท็จ รวยแล้วไม่โกงเนี่ย เห็นไหมครับ กล่าวเท็จ ท่านผู้ชมครับ องค์ประกอบ ของ คำเท็จ มีดังภาพนี้ครับ ต้องเป็นเรื่องที่ไม่จริง ตั้งใจพูดให้ผิดไปจากความจริง กระทำการพูดให้ผิดไปจากความจริง และแพร่ข้อความเท็จนั้นให้ผู้อื่นได้รับทราบ การที่มันหลอกว่า รวยแล้วไม่โกง ที่ผมกล่าวว่ามันกล่าวเท็จ ไม่ใช่แปลว่าคนรวยจะโกง เพราะว่า ไม่ว่าจะรวยหรือจนไม่เกี่ยวกับการทุจริตคดโกง ไม่มีความสัมพันธ์กัน คนรวยก็โกงได้ คนจนก็โกงได้ คนรวยดีๆที่ซื่อสัตย์สุจริตก็มีมากมาย คนจนดีๆที่ซื่อสัตย์สุจริตก็มีเยอะแยะ ดังนั้นความรวยความจนไม่เกี่ยวกับการโกงหรือไม่โกง เพราะว่าการโกงหรือไม่มันขึ้นอยู่กับจิต จิตที่ฝักใฝ่ในเรื่องโลภะ และปราศจากหิริโอตตัปปะ ถ้าเป็นครบอย่างนี้โกงทุกราย ไอ้กังฉินครบเครื่อง เพราะมันไม่รู้จักและไม่เคยศรัทธานับถือพุทธศาสนา วิบากชั่วของไอ้ผู้ที่กล่าวคำเท็จจะต้องได้รับแน่นอนไม่ใช่สิ่งที่ดีนะครับ วิบากชั่วของมันก็คือ จะต้องไปปฏิสนธิในนรกภูมิ หรือ เดรัจฉานภูมิ หรือเปติวิสยภูมิก็คือเป็นเปรตนั่นเอง ถ้าหากได้มีโอกาสมาเป็นมนุษย์อีกครั้ง ก็จะเป็นผู้ที่มีวาจาไม่น่าเชื่อถือ มีกลิ่นปากเหม็น น่ารังเกียจ หรือ หากได้กลับมาเป็นมนุษยภูมิ ก็มักถูกกล่าวหาใส่ร้ายด้วยความเท็จอยู่เสมอ นั่นก็คือวิบากชั่วที่ต้องได้รับ อย่างน้อยที่สุดมันทำกรรมชั่วสองเรื่องใหญ่ๆ คือการลักทรัพย์และการกล่าวคำเท็จ สิ่งเหล่านี้ ผลที่จะเกิดขึ้นตามมาไม่ใช่สิ่งดีแน่นอน ไอ้กังฉินมันไม่รู้เรื่องนี้ เพราะมันไม่นับถือพุทธศาสนา ผมจึงอยากจะมือเตือนท่านที่ให้เกียรติมาติดตามช่องนี้ ได้สังวรตระหนักไว้ให้ดีครับ ชาวพุทธแท้ๆเนี่ยจะกลัว กรรมชั่ว เพราะทุกคนรู้ดีอย่างปราศจากข้อสงสัยว่า กรรมชั่วจะเป็นที่มาของวิบากชั่วอย่างแน่นอน ทำชั่วได้ดีไม่มี ทำชั่วได้ชั่ว เสมอไป ทำดี ได้ชั่วไม่มี ทำดีได้ดีเสมอไป ผมพลตรีดร.อนุชาติ บุนนาคขอจบการนำเสนอแต่เพียงเท่านี้ สวัสดีครับ